ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับพี่มายบอลซิ่งนะครับคนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เรามาวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ก่อนแล้วก็มาพูดถึง ผลสกอร์ของเมื่อคืน3คู่ก่อนนะครับผมแล้วก็ล้มไป2แล้วก็ตัววีมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เมื่อคืน ก็ประทานโทษทุกๆคนด้วยนะครับผมว่าบอลอาเซียนผิดพลาดนิดนึงนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอหยิบบอลอาเซียนมา1คู่เหมือนเดิมนะครับผมขอแก้ตัวใหม่นะครับผมมาวันนี้ขอหยิบคู่พม่ากับเสือเหลืองมาเลเซียนะครับผมมาคู่นี้ผมชอบพม่า คู่นี้ผมชอบมาเลเซียนะครับผมเสือเหลืองมาเลเซียเพราะว่าเทคนิคระบบของผู้เล่นแล้วผมมองว่าก็ถือว่ายังแข็งอยู่ในอาเซียนอยู่นะครับมาเลเซียนะผมก็ ระบบแล้วเคยดูฟอร์มหลังๆด้วยแล้วก็ว่าเล่นดีด้วยนะครับผมว่าเคยเจอกันมารอบล่าสุด head to head มาเลเซียก็ชนะไป3-0นะครับมาคู่นี้ผมเปิดให้มาเลเซียนะครับผมมาเลเซียยิงแน่นอนนะครับผมมาแล้วก็มาคู่ที่2นะครับผมบอลออสเตรเลียนะมาเซนทรัลโค้ชนะครับเจอกับนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับมาคู่นี้ เซนทรัลนี่คือหน้าบ้านอยู่หน้าบ้านนะครับผมแล้วก็เจ็ตไปเยือนนะครับผมมาคู่นี้ผมก็ชอบฝั่งหลังบ้านเหมือนเดิมนะครับผมแต่ก็เพราะว่าหน้าบ้านฟอร์มก็ดีด้วยเพราะว่าเจอ head to head กันมาก็ยิงกันกระจายเลยนะครับผมมาคู่นี้นะครับผมมา ไม่พูดอะไรเยอะนะคู่นี้ผมเปิดให้นี่นะครับผมมาแน่นอนนะคู่นี้บอลออสเตรเลียมีแน่นอนอย่างนี้แล้วก็มาคู่สุดท้ายนะครับผมมาบอลอังกฤษนะ พีมัสเจอกับวิมเบิลดันนะครับผมมาคู่นี้ผมชอบ หน้าบ้านนะอย่างพีมัสนะครับผมมาคู่นี้ผมว่าพีมัส ผมว่า จบมี 2-0 แน่นอนนะคู่พีมัสผมว่าผมไปดูตัวผู้เล่นแล้วก็ไปวิเคราะห์มา head to head มาแล้วนะผมว่าพีมัสวันนี้ยิงได้แน่นอน 2-0 นะแล้วก็ ตัว V เหมือนเดิมนะตัว V ก็ พีมัสนะครับผมแล้วถ้าอยากได้ตัวVIP แล้วก็เข้ามาที่กลุ่มพี่มายบอลซิ่งนะเข้ามาเป็นทริปเดียวกันเลยนะแล้วก็วันนี้ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังพี่มายบอลซิ่งจนจบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะแล้วกดเข้ามาเป็นทริปเดียวกับพี่มายบอลซิ่งนะก็อย่าลืมคอมเมนต์ อย่ามาลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้พี่มายบอลซิ่งนะครับ ขอตัวก่อนนะครับผม สวัสดีครับ